เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ไปละครกันนิดนึง
โอ้โหเมื่อคืนนี้
เป็นยังไงอะแม่
เนี่ยเธอ SMS ละจะบอก SMS ก็เฉยเฉยเธอไลน์มาหาฉันนินทายายเมฆขลากันเหรอ
ว้าย งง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 งโอ้โหมันตอนนี้กระแสอะไรก็เอาไม่อยู่แล้วจริงๆต้องยกให้จริงๆนะคะกับละครเรื่องแม่เบี้ยตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นที่ดราม่าแบบโดนด่าเขาเรียกว่าอย่าเรียกคำว่าด่าดีกว่า
นะ เออ ใช่
สาปกันทั้งเมือง
โอ้โหสาบสาบเลยเหรอ
สาปกันทั้งเมืองเลยเกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรม
อือหือ อือหือโอ้โห
ศีลข้อ3เธอท่องอยู่บ่
คุณคะ นี่คือภาพนรกอเวจีที่ในอนาคตไม่แน่ว่าใครจะไปอยู่ในนรกอเวจีนี้
ใช่ ต้นงิ้วศีลข้อ3เธอท่องอยู่บ่
เออบอทองบอทองจำไม่ได้เออ
นี่ เธอ <laughs> นะคะต่อเราจะพูดถึงเรื่องราวของการเดินเรื่องนะคะละครเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยคุณผู้ชมขาที่นำแสดงโดยคุณนาวเนาะนะคะกับคุณเอสกันตพงศ์นั่นเองซึ่งต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมคุณรถเมย์เนี่ยซึ่งรับบทเป็นเมียหลวงเนี่ยโอ้โหคว้าใจคนไปแบบทั้งประเทศเลยมีบางจุดที่แบบอึดอัดและรู้สึกเหมือนแบบว่าจะมีบางซีนที่คุณแม่ของคุณรถเมย์เนี่ยพยายามให้ลูก
ค่ะ อืม ค่ะ
soft พยายามให้ลูกเบรกพยายามให้ลูกแบบเป็นเมียหลวงที่แบบมีสติอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าหูพี่รถเมย์เล่นได้ดีมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะทางฝั่งฟากของคุณเมฆขลาหรือว่ามะนาวนะคะหรือว่า
อื ม ค่ะ
นางแม่เบี้ยของเราเนี่ยนะคะ
นางเมฆขลา
ก็เลยโดนแบบด่าสาปกันเยอะมากซึ่งวันนี้ต้องขอบอกแบบนี้แล้วกันว่า
ค่ะ อืม
คอมเมนต์ที่เอามาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะหยาบคาย
อ่า เอาเท่าที่พูดได้เนาะที่ออกอากาศได้นะ ถ้าหยาบโลนเกินไปขออนุญาต
ได้ไง มันหยาบมากๆต้องบอกว่ามันหยาบมากจนคุณผู้ชมไปหาอ่านกันเองแบบนี้ดีกว่าไหมแต่ต้องใช้คำว่าหยาบ
เซ็นเซอร์ จริงเหรอ งั้นสมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนคอมเมนต์ที่มันดูหยาบๆเนี่ยเป็นคอมเมนต์แบบพาสเทลคุณต้องโอลองดูเป็นคอมเมนต์แบบน่ารักใช้คำว่า e เนี่ยนะเปลี่ยนคำว่า e เป็นสิ่งของละกัน เป็นงูก็ได้อะคำว่า e เปลี่ยนเป็นงูนะ
งู ไม่แล้วมันมีคุณงูอยู่ด้วยไงมันเดี๋ยวมันจะซ้ำบทบาทไงแม่
อ๋อเหรอ งั้นเปลี่ยนเป็นผู้หญิงคำว่า
อ่ะ
e
เป็นหญิงนะ
เป็นหญิงลองดิ
เขาบอกว่า หญิง
อืม
ผู้ซึ่งปกป้องน้องเมย์แต่เหมือนคนเขียนบทอยากให้หญิงเกลียดน้องเมย์แต่ฉากนี้ไม่ไหวแล้วตะบะแตกจริงๆ
อืม อืม อ่า
อีหลอกดู
อ่า
อีเมย์
หญิงดอกหญิงเม
เออ
หญิงชนะชน
มึงนี่ผีเน่าลงผงจริง
เออได้มันก็ดู soft ๆมันก็ดูเป็นพาสเทลลงนะอ้าวอีกข้อความหนึ่งซิที่เขาอ่าน
วันดีคืนดีหลัวมาบอกว่าอยู่ด้วยกันมา10 ปีบอกว่าไม่ได้รักแต่ฉากเดี๋ยวนะเจอคนที่ใช่แล้วเป็นฉันฉันก็คงไม่ต่างจากไหมแก้วเมย์ควรละอายใจนะ
อืม นี่
แต่อันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ เป็นไปได้จริงๆนะเพราะแบบว่าพอไปเจอคนรักใหม่อย่างเงี้ยไปเจอคนที่ถูกใจใหม่ให้เหตุผลว่า
ใช่ ใช่
ไม่ได้รักแต่มีลูกถึง2 คนแล้วอย่างเงี้ย มันเป็นที่ขัดใจอ่ะไปต่ออีกนิดนึงได้ไหมแม่กำลังขึ้นเลย
อืม ค่ะ ใช่ใช่
สถานที่ที่เหมาะกับชนะชนและเมขลาก็คือ
อืม
โลหสิมพลีนรก
โอ้โห
นรกต้นงิ้วเหล็ก
อือหือ
นี่อยู่ขุมนี้ก็ปีนต้นงิ้ววนไปค่ะซึ่งต้นงิ้วก็ไม่ได้ธรรมดานะคะเป็นต้นงิ้วหนามที่มีหนามงิ้วเนี่ยมันไม่ใช่หนามงิ้วธรรมดาแต่เป็นหนามเหล็กแดงลุกเป็นไฟตลอดเวลาในความยาวของหนามเนี่ยจะอยู่ที่16องคุลี
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
เหมาะกับพวกที่แกเหมาะกับพวกแก2 คนมาก
โอ้โห
นี่
อันนี้เจ็บแสบมากๆขออีกหนึ่งคอมเมนต์ดิฉันขออนุญาตเนาะ
แม่จะใส่เองใช่ไหม
ขอเองนิดนึงขอเดี๋ยวหนูไป
อ่ะได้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 
EP สุดท้ายเดี๋ยวไปอันสุดท้ายนะ
ได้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 
EP นี้คือ EP ที่มันเร้าใจที่สุดเป็น EP ที่ท้าทายความสามารถของนักแสดงมากซึ่งเราได้เห็นแล้วว่าผู้จัดแคสนักแสดงได้ดีมากฝีมืออย่างจินนะเนี่ยนะคุณผู้ชมที่เราคิดว่าเฉยๆมากๆแต่ EP นี้ต้องยอมรับเลยว่าเขาคนนี้เนี่ยสุดจริงๆ The best มากลุ้นมากอินมากแม่
นี
ฉันจะเป็นง่อยแล้วคืออินมากจริงๆเวลา
่
เนาะมันอินอะ
เดี๋ยวเส้นเลือดแตกนะ
เชื่อว่าคนดูเนี่ยเขาจะจิกหมอนคนดูก็จะแบบ อีเมฆลา ไอ้ชนะชนอย่างเงี้ยคนดูจะอินอย่างเงี้ย
คือเชื่อได้ว่าใครที่แบบว่าอาจจะอยู่ใน moment ของคนที่เป็นไหมแก้วอ่ะต้องบอกว่าคงอินสุดๆอ่ะว่ามันเจ็บขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะสรุปใจความสำคัญของการที่เรานั่งอ่านคอมเมนต์กันมานั่นหมายความว่าเราต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการคัดตัวนักแสดงร่วมถึงนักแสดงทุกคนนะคะที่เป็นนักแสดงนำถ่ายทอดอารมณ์ได้ถึงพริกถึงขิง
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม ใช จริง
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอินแล้วก็ด่าได้แรงขนาดนี้นั่นหมายความว่าละครเรื่องนี้ปังค่ะ
ใช่ และถ้าจะด่านักแสดงไม่ว่าจะเป็นจะด่าเมฆขลาในละครแม่เบี้ยจะด่าชนะชนในแม่เบี้ยหรือจะเห็นใจน้องไหมแก้วน้องรถเมย์ในแม่เบี้ยกรุณานั่งรถทัวร์ไปด่าคุณเอสุภชัยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เพราะคุณเอสุภชัยทำได้ให้คนดูอินมากคุณคะ
เก่งมากแม่นี้เป็นอันนี้เป็นละครเรื่องแรกของพี่เอ
เก่ง หลายเรื่องแล้วพี่เอทำหลายเรื่องกับช่องเจ็ดสีหลายเรื่องแล้ว
ในฐานะที่เป็นผู้จัดนะแต่ว่าเราไม่ค่อย มีกระแสตอบรับเหมือนเรื่องนี้
คือของพี่เอเนี่ยเขามานิ่งเรื่อยๆกระแสการตอบรับดีอยู่เรื่อยๆแต่เรื่องแม่เบี้ยเนี่ยถือว่าพีคมากๆเพราะว่าเป็นละครเก่าและนำมาทำใหม่และแม่เบี้ยเนี่ยคือเป็นภาพติดตราตรึงใจ
หรือว่าละครแนวนี้แม่ผัวผัวเมียเมียอะไรอย่างเงี้ย
เหมาะกับพี่เอ
มันได
<laughs> เหมาะกับพี่เอ
้อะแล้วก็พูดถึงว่าละครเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยวิจารณ์เรื่องนี้ยาวเลยก่อนหน้านี้เนี่ยทางช่อง7สีเราจะทราบกันดีว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแสดง
อืม ค่ะ
รวมไปถึงเลิฟซีนอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้เข้มข้นได้มากขนาด่นี้ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกจริงๆนะที่เราเห็นภาพชัดเลยว่ามีความเปลี่ยนไปในความเป็นนางเอก
ใช่ ใช อืม ค่ะ ถูก
เมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นเต็มที่ก็คือแบบว่าอะ
เรียบร้อย
หรือว่าเต็มที่เลยก็คือเหมือนแบบว่ามีต่อสู้ตัวร้ายบ้างนะนางเอกก่อนหน้านี้ก็จะแบบ
อืม ใช่
ยอมอันนี้คือแบบพลิกหมดเลย
อืม แต่ที่พีคอีกอย่างหนึ่งคือ CG
อ๋อ
CG งูคุณผู้ชมสมจริงมากๆนั่นคือการลงทุนคุณผู้ชมเขาบอกว่าลงทุนกว่า10ล้านบาทเฉพาะ CG อย่างเดียวนะ
สรุป
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คุณเอสุภชัยบอกแบบนี้
ค่าตัว นักแสดงเรื่องนี้คือพี่งูคุณงูแพงสุด
ใช่ งูค่าตัวแพงสุดจริงๆนะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับแม่เบี้ยด้วยใกล้จะจบแล้วใกล้จะอวสานแล้วรีบไปดูกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเรตติ้งเนี่ยทะยานเยอะมากทะยานสูงมากๆจริงๆ
ค่ะ
เรียกว่าแตะเลข4เลข5แล้วเนี่ย
โอ้โห สุดยอดจริงๆอะยังไงก็ขอยินดีด้วยแล้วกันนะคะชื่นใจไปกับพี่เอเนาะ
ใช่ค่ะ